แฮปปี้โมโต ข่าวสารแวดวงสองล้อ มีภาพหลุด Ducati Hypermotard 700 รถมอเตอร์ไซค์ motard รุ่นใหม่จาก Ducati ถูกถ่ายภาพได้อย่างชัดเจน หลังจากที่เคยมีการถ่ายภาพขณะทดสอบมาก่อน แต่ในรอบนี้รถไม่อยู่ในสภาพพรางตัว แถมยังเห็นรายละเอียดรอบคันได้อย่างชัดเจน ดูเหมือนว่าตัวรถอยู่ในสภาพพร้อมผลิตอย่างมาก ถ้าโชคดีเราอาจจะได้เห็นเปิดตัวปลายปีนี้ครับ Ducati Hypermotard 700 ยังคงเป็นชื่อสมมติที่เราตั้งขึ้นมาเพื่อเรียกรถปริศนารุ่นนี้ จากข้อมูลที่เรามีในตอนนี้ คือรถ motard รุ่นใหม่นี้จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ลูกใหม่อย่างหมดจด แบบระบายความร้อนด้วยน้ำหนึ่งลูกสูบที่เคยมีข้อมูลหลุดออกมาก่อนหน้านี้ จะมีความจุอยู่ที่ 692 ซีซี ทางด้านพละกำลังนั้นคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 70-80 แรงม้า ใกล้เคียงกับรถรุ่นอื่นในคลาสเดียวกัน เครื่องยนต์จะติดตั้งอยู่ในชุดเฟรมเหล็กแบบท่อ ที่ยึดทุกอย่างไว้กับเครื่องยนต์ ระบบกันสะเทือนหน้ายังคงเป็นแบบหัวกลับ แต่สวิงอาร์มหลังนั้นจะกลายเป็นแขนคู่ เพื่อแยกความแตกต่างกับรุ่นพี่ Hypermotard 950 สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือ ระบบเบรกที่ตอนนี้เป็นแบบดิสเดี่ยว แต่ระบบไฟส่องสว่างนั้นเป็นแบบ LED รอบคัน ส่วนท่อไอเสียยังคงเป็นแบบคู่ แน่นอนว่าคู่แข่งใกล้เคียงกับรถ motard น้องเล็กของ Ducati คงจะหนีไม่พ้น KTM 690 SMT รวมถึงรถรุ่นอื่นในค่ายส้ม แต่อีกสิ่งที่เราอยากให้ทุกคนติดตามกันก็คือ รถมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นที่จะถูกสร้างเพิ่มขึ้นภายในพื้นฐานของเครื่องยนต์ลูกใหม่นี้ เราอาจจะได้เห็น Ducati Monster ที่จะมาพร้อมเครื่องยนต์หนึ่งลูกสูบก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามเราจะมาติดตามข่าวสารแวดวงสองล้อกันต่อไป